ในการเจอกับปากีสถานเนี่ยนะครับเราตาม ranking แล้วของเราเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่านะครับแต่เราทำให้เราต้องพยายาม rotate เด็กนะครับให้ได้มามีประสบการณ์เพราะเนื่องจากว่าเด็กชุดนี้เป็นเด็กที่เราสร้างขึ้นใหม่ด้วยนะครับจำเป็นที่จะต้องสร้างประสบการณ์นะครับโดยพื้นฐานของเด็กแล้วความสามารถเฉพาะตัว ไม่เป็นรองใครนะครับเมื่อการได้สร้างประสบการณ์ในครั้งนี้แล้วเนี่ยทำให้เขาสามารถที่จะยืนในแมตช์ต่อๆไปได้นะครับซึ่งผลงานครั้งนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่เราตั้งใจไว้ครับ